เอ่อเป็นหยังคือจังขายบ่ได้เป็นแม่ค้าออนไลน์ทำไมถึงขายของไม่ได้ เออตามมูโลดตามเลยมือนี่บอกเลยว่าเคล็ดลับนี่พิมพ์จะบอกเลยว่าเด็ดมากๆเออเด็ดมากๆเลยจะบอกให้นะคะ ใครที่ไม่ได้มาเขาเออเขามาฟัง ไลฟ์สดไล่นี่พลาดมากๆนะคะไลฟ์เสร็จแล้วลบเลยนะคะไลฟ์เสร็จแล้วลบเลยนะคะเออ ลบเลยเด้อเออตามมูเลยจ้าตามมูเลยจ้าตามตามทีมงานหรือว่าตามเขาเรียกว่าอะไรนะตามลูกทีมตัวเองตามคนที่เขาคิดว่าแบบ ไม่เคยรู้เรื่องพวกนี้เลยในการขายสินค้าขายออนไลน์อะไรก็แล้วแต่เนาะเออให้เขามาฟัง
ได้ยินเสียงดังตุ้มตุ้ม
ฟังเพลงไปก่อน
เอวกะทึกอยากเป็นเล
คอยเต้นให้เบิ่ง
งอาการเป็นจังอยากเก่งเส้นเอวเก่ง
ของปลอมมาเนี่ย
แล้
สวัสดีค่ะพี่แอนสวัสดีอีกรอบนะ
ว
ป๊าดกี่แตกมาเนี่ย
บ่
รอหมูก่อนจะเข้า
ใจคือกัน
กินบักกินบักย่อมค่ะ
จากว่าแอวคอยเป็นหยัง
แม่บ้านเอามาให้
ว่าเป็นน้ำจริงจังย้อนไว้เต่า
เลย เออแชร์ไปค่ะแชร์ไปค่ะ
ก็ มาแอวลันปัดลันปัดลันปัดแอวลันปัดลันปัดลันปัดเสียงแอวมันลัน
ป๊าด
เสียงดัง ดังปัดปัดปัด
ป๊าด
ปัดแอวลันปัดลันปัดลันปัดแอวลันปัดลันปัดลันปัดเสียงแอวมันลัน
อืม
เสียงดังดังปัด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  ก็อยากสิไป หาหมอ มีบ่นอยาแก้เส้นเก่า
มา
เพื่ออาการจากทุเลา
ซีดแขว
เพื่อ
คน
เศร้า ได้ตาม
แอลลั่นปัดสันว่า เพลงนี้ได้มาจากจากใดก็บอก <laughs> มากหลายทุกคน โอเค ป้าขอใส่กางเกงไหมเจ๊เจ๊เลย <laughs> ทำเทิงสี่ข้างล่างสามารถถอดว่าเป็นหยังเนาะโอเค หาสาเหตุเป็นหยังถึงขายบ่ได้ ใครหลายๆคนนะ ใครหลายๆคนเนี่ย ถามเขามาเยอะมากๆเลยแล้วก็อยากรู้มากๆเลยว่า พี่เฮ็ดจังใดพี่คือขายบ่ได้จักเทื่อเออพี่เฮ็ดแบบใดพี่เฮ็ดแบบเนี้ยมันเป็นหยังคือมีคนทักเป็นหยังคือมีคนอยากจะมาซื้อของกับเฮา พิมพ์สิบอกเลยนะคะมีอยู่หาสาเหตุเลยที่ มีอยู่หาสาเหตุเลยที่เฮ็ดให้คัน <laughs> มีอยู่หาสาเหตุนะคะที่เฮ็ดให้เฮาขายของบ่ได้อืม ถ้าถามพิมพ์ว่า เป็นหยังพิมพ์ถึงเอ่อ ขายของได้ขายของแล้วอ่ะมีตัวแทนมีเอ่อ สินค้าขายเนี่ยขายดีเนาะเออพิมพ์สิบอกเลยมันมีหาสาเหตุเท่านั้นที่จะเฮ็ดให้เฮาเนี่ยบ่ปัง เอ่อขายบ่ได้นะคะเอาปากกากับกระดาษมาจดเลยค่ะทุกคน ปากกากับกระดาษขึ้นมาจดเลยนะคะ ข้อแรกนะคะ โปรไฟล์ของเราเลยเนี่ยสำคัญมากๆเลยนะโปรไฟล์ของเราสำคัญมากๆเลย เอ้าทำไมอ่ะโปรไฟล์โปรไฟล์แบบนี้ใช้ไม่ได้หรอนู่นนี่นั่นใช้ไม่ได้หรอนะสวัสดีค่ะพี่ทิพย์นะเออโปรไฟล์นะคะสำคัญมากๆเลยนะคะในการอ่าเป็นแม่ค้าออนไลน์นะคะการเป็นแม่ค้าออนไลน์เนี่ย มันสำคัญมากๆเลยนะคะสำคัญยังไงคะโค้ชพิมพ์เออสำคัญยังไงคะสำคัญตรงนี้ค่ะทุกคนถ้าสมมุติว่านะคะอ่ามีลูกค้านะคะเปิดหน้าเพจของเราขึ้นมานะคะแล้วนะคะเจอ รูปโปรไฟล์ที่เป็น บัตรตัวแทนเออบัตรตัวแทนเอ่ยรูปการ์ตูนเอ่ยรูปม้ารูปแมว รูปอ่าวิวทิวทัศน์นะคะถามว่านะคะถามว่า ลูกค้าจะมั่นใจได้ยังไงว่าเราจะส่งของให้เขาจริงๆจะมั่นใจได้ยังไงว่า เฮ้ยเนี่ยคนเนี้ยจะส่งของให้จะไม่โกงเราเออเขาจะมั่นใจได้ยังไงล่ะใช่ไหมล่ะเออโปรไฟล์ถึงจึงสำคัญมากๆเลยค่ะทุกคนโปรไฟล์เนี่ย พิมพ์แนะนำแบบนี้เนาะถ้าเป็นโปรไฟล์ ในการขาย branding ของตัวเองเนี่ยเออขายตัวเองขาย branding เนี่ยก็คือให้เอารูปที่น่าเชื่อถือ โอเคไหมเออเอารูปที่มันน่าเชื่อถือที่มันมองดูแล้วอุ้ยเราเป็นมืออาชีพนะส่วน เราขายสินค้านะคะเราอาจจะมีเป็นพรีเซนเตอร์อยู่แล้วนะคะเราก็อาจจะเอามาทำเป็นรูปโปรไฟล์แต่ว่านะคะต้องให้มันดูเปิดเผยนะคะอย่าไปเอารูปเป็นแบบทำเป็นรูปพรีเซนเตอร์ก็จริงแต่อาจจะเป็นรูปแบบว่ารูปการ์ตูนรูปนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยก็ห้ามนะคะเออสาเหตุแรกเลยที่ทำให้ไม่ปังขายไม่ดีก็คือโปรไฟล์ที่ไม่ชัดเจนนั่นเองนะคะถ้าโปรไฟล์ชัดเจนนะคะแล้วก็โปรไฟล์เราเนี่ย ดึงดูดนะคะเออรับรองเลยนะคะว่าลูกค้าจะเข้ามาหาเราก่อนเป็นอันดับแรกโอเคไหมคะเออข้อที่สองค่ะข้อนี้สำคัญมากๆนะคะคือเราเนี่ยต้องรู้ก่อนเลยนะคะว่าสินค้าของเราเนี่ยมีประโยชน์อะไรกับลูกค้าเออมีประโยชน์อะไรกับลูกค้าสามารถที่จะตอบโจทย์อะไรเขาได้ นะสินค้าทุกตัวนะคะสินค้าที่เรามาขายเนี่ย นะคะเราเนี่ยต้องกินต้องใช้ต้อง ทดสอบมาก่อนแล้วนะคะว่ามันดีจริงๆมันตอบโจทย์เราได้นะคะเอออย่างกินคอลลาเจนหน้าใสขึ้นกินกาแฟหุ่นดีขึ้นเอ่อทาครีมหน้าขาวขึ้น อย่างเงี้ยนะคะทุกคนเออก็เราจะสามารถบอกเขาได้เออบอกเขาได้ว่าเราเนี่ยแหละก็กินก็ใช้แล้วเห็นผลจากตัวเราเอง นะคะเห็นผลจากตัวเราเองพอเห็นผลจากตัวเราเองปุ๊บแล้วเนี่ยนะพอลูกค้าเข้ามานะคะส่องในเพจของเรานะคะเออการที่เรายิงแอดโฆษณาเดี๋ยวโค้ชพิมพ์ขอเอ่อพูดไปถึงการยิงแอดโฆษณานิดนึงนะเวลาที่เรายิงแอดโฆษณาไปปุ๊บเนี่ยค่ะทุกคน แล้วนะคะพอลูกค้าเห็นนะคะใต้คอมเมนต์ของเรานะใช่ไหมคะทุกคนมันจะมีกดไลค์เท่าไหร่คอมเมนต์เท่าไหร่แชร์เท่าไหร่ใช่ไหมคะเออถ้ายอดแชร์น้อยนะคะคอมเมนต์น้อยกดไลค์ก็ยังน้อยอีกอะ เออเขาจะสั่งกับเราไหมนะเขาจะดูที่คอนเทนต์ก่อนนะคะดูรูปภาพว่าตอบโจทย์เขาไหมเสร็จแล้วเขาจะตัดสินใจที่จะซื้อแล้วอะแต่สุดท้ายแล้วนะคะเขาจะเข้าไปดูที่โปรไฟล์ของเรานะคะในเพจของเราว่าเพจของเราเนี่ยน่าเชื่อถือแค่ไหนนะคะแล้วนะคะถ้าเกิดว่ายิ่งมีเรานะคะอยู่ใน เพจสินค้าด้วยแล้วกินแล้วใช้แล้วมันเห็นผลจริงๆนะคะเป็นผลิตผลของผลิตภัณฑ์นะคะจะทำให้เราเนี่ย ขายดีได้เลยนะคะเพราะว่าลูกค้าเริ่มมีความมั่นใจ เออว่าเราเนี่ยกินใช้เองถูก กินถูกกินทีกินถึงแล้วก็เป็นผลิตผลของผลิตภัณฑ์จริงๆนะพอลูกค้าเห็นปุ๊บเฮ้ยแม่ค้าคนนี้สวยขึ้นว่ะแม่ค้าคนนี้หน้าใสว่ะแม่ค้าคนนี้หุ่นดีว่ะแม่ค้าคนนี้เอ่อกินผลิตภัณฑ์นี้จริงๆว่ะเออมันมาการันตีให้แล้วว่ามันดีจริงๆนะลูกค้าก็จะเริ่มมั่นใจนะพอพอมั่นใจปุ๊บแล้วเนี่ยเขาก็จะโอเคฉันจะสั่ง เออแบบนี้เลยค่ะทุกคนโอเคฉันจะสั่งนะคะข้อสองไปแล้วนะคะข้อที่สาม อืมดูกันเงียบมากเลยใครเป็นแบบนี้บ้างใครเป็นแบบนี้บ้างแบบเอ่อไม่ได้กินไม่ได้ใช้สินค้าแต่เอามาขายเลยมีไหมมีแบบนี้ไหมนะคะเลิกนะคะเลิกนะคะห้ามเลยนะคะเออห้ามเลยเนาะมันเป็นสาเหตุหนึ่งที่เราขายไม่ได้นะคะข้อที่สามข้อนี้ก็สำคัญอีกเช่นเดียวกันนะคะการที่เราเนี่ย ไปก๊อปปี้ เออไปก๊อปปี้เขามานะคะการที่เราไปก๊อปปี้เขามาพิมพ์บอกเลยว่ามันเป็นสาเหตุอีกหนึ่งสาเหตุเลยนะคะที่ทำให้นะคะเราเนี่ยไม่มีข้อแตกต่าง เก็ตไหมคะ เก็ตไหมเออวันนี้แพงมากเลยนะบอกเลยว่าแพงมากๆนะคะเราเนี่ยไม่มีข้อแตกต่างอืมไม่มีข้อแตกต่างเลยก็คือพอเขาโพสอะไรมาเราไปก๊อป เราก็ไปโพสอะไรมาเราไปก๊อปแล้วก๊อปของเขามา แล้วมาวางเลยอะค่ะทุกคนมันก็ซ้ำนะคะมันพอมันซ้ำปุ๊บมันเกิดความไม่แตกต่างพอไม่แตกต่างมันก็ดูไม่น่าดึงดูดไม่น่าสนใจนะคะเออมันไม่น่าสนใจแล้วทีนี้บอกแล้วพอลูกค้าเห็นปุ๊บโอ้คนนี้ก็โพสแบบนี้ว่ะคนนี้ก็โพสแบบนี้ว่ะเออแล้วเขาจะไปสั่งกับใครล่ะเขาก็ไปสั่งกับคนที่แตกต่างจากพวกนั้นนะคะ เออไปสั่งกับคนที่แตกต่างจากกลุ่มเหล่านั้นเลยจริงๆนะคะเอออ่าอย่างสมมุติว่า อ่าบางแบรนด์บางบางอันบางอย่างเนาะที่อาจจะมี แม่ทีมหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะทำให้แล้วเราเป็นแม่ค้าออนไลน์เนาะบางคนอะทำแบรนด์เองหรือว่า อาจจะรับมาแล้วก็ขายไปอะไรแบบนี้ค่ะแม่ทีมอาจจะทำให้นะคะหรือว่าบริษัทอาจจะทำให้นะคะเราก็ก๊อปมาคนนี้ก็ก๊อปคนนี้ก็ก๊อปคนนี้ก็ก๊อป แล้วมันเกิดข้อแตกต่างตรงไหนคะ เออมันเกิดข้อแตกต่างตรงไหนคะ นะคะโค้ชพิมพ์บอกเลยนะคะว่าถ้าเราจะสร้างนะคะข้อแตกต่างเนี่ยนะคะก็คือว่าอย่าไปลอกเลียนแบบเขาอย่าไป ก๊อปปี้เขามาทั้งหมดถามว่าเอามาได้ไหมเอามาได้แต่ ให้ปรับเปลี่ยนนะคะปรับเปลี่ยนดัดแปลงนะคะ วิธีการแต่งรูปนะคะอยู่ในคอร์สเรียนก็มีแล้วนะคะทุกคนเข้าไปเรียนสามารถเข้าไปเรียนได้แล้วก็เอามาลงมือทำจริงๆได้นะคะการที่เป็นแม่ค้าออนไลน์บอกเลยบอกตรงนี้เลยนะคะว่าการที่เราลอกเลียนแบบใครก็แล้วแต่นะคะที่ไม่แตกต่างไม่โดดเด่น พัง บอกเลยพังแน่นอนนะคะไม่ปังเลยค่ะไม่ปังเลยนะแล้วนี่ก็เป็นอีกหนึ่งสาเหตุนะคะที่ทำให้นะคะเรานะคะขายของไม่ได้นะขายออนไลน์ไม่ปังนั่นเองนะคะเออข้อที่สี่นะเออมีห้าข้อนะคะวันนี้เนาะเออข้อที่สี่นะก็คือการที่เราเนี่ย โพสต์นะไม่สม่ำเสมอ เออเจ็ดวัน อ่ะโพสต์สองวันนะอาทิตย์หนึ่งโพสต์สองครั้ง เออหรือว่าสองอาทิตย์เพิ่งจะโผล่มาครั้งเดียว อะไรแบบนี้ค่ะมันเกิดความไม่สม่ำเสมอนะคะพอเวลาที่ลูกค้าเราอะค่ะถึงเราจะยิงแอดเก่งแค่ไหนยิงแอดวันนึงเนี่ยโค้ชพิมพ์เออหนูเนี่ยได้เป็นแบบร้อยข้อความเลยแต่หนูปิดการขายไม่ได้เลย นี่เลยค่ะ ก็เป็นอีกหนึ่งสาเหตุเช่นเดียวกันนะคะ การที่เราโพสต์เนี่ยมันไม่สม่ำเสมอ มันพอพอแบบวันนี้โพสต์อีกแปดวันมาโพสต์ เออ พอโพสต์สามวันอีกเจ็ดวันหายไป อย่างเงี้ยค่ะ มันไม่สม่ำเสมอ มันก็เกิดความไม่มั่นใจสำหรับลูกค้า เออ ไม่ มันพอมันไม่มั่นใจปุ๊บ ใครจะมาสั่งกับเราอ่ะ ใครจะมาซื้อของกับเราอ่ะ ในเมื่อคุณยังโพสต์ไม่สม่ำเสมอเลย เออ ก๊อปภาพ ก๊อปแคปชั่น ใช้ซ้ำๆกัน มันดูน่าเบื่อ ถูกต้องเลยค่ะ ถูกต้องเลย อืม มันน่าเบื่อ แล้วมันก็จำเจนะคะ มันจำเจนะคะ เออ <laughs> เนาะ นั่นแหละ ข้อที่สี่ก็คือการที่โพสต์ไม่สม่ำเสมอเนาะ เออ ก็คิดอย่างแบบนี้ อ่ะ คิดตามโค้ชพิมพ์นะคะทุกคน เป็นแบบนี้เลย สมมุติว่าวันนี้ นะคะ โค้ชพิมพ์เนี่ย เปิดร้านขายของ เออ เปิดร้านขายอ่า เสื้อผ้า เออ เปิดร้านขายเสื้อผ้าแล้วแบบว่าร้านเนี้ยนะ คนแน่นมากๆนะ คนเยอะมากๆเลยนะ แล้วทีเนี้ยพอโค้ชพิมพ์ขายทุกวันทุกวันทุกวันสี่วันติดลูกค้ามาทุกวันแล้วไปไปบอกต่อบอกต่อเผอิญวันที่ห้า เออโค้ชพิมพ์ปิดร้าน นะปิดร้านนะ แล้วลูกค้าก็มากองอยู่ที่หน้าร้านเนี่ยรอที่จะให้เขารอให้ที่จะให้โค้ชพิมพ์เปิดร้านน่ะถามว่าถามว่าถ้าเกิดว่าเราเปิดไม่สม่ำเสมอทำไม่สม่ำเสมอเนี่ยลูกค้าหายไหมคะ ลูกค้าจะหายไปไหม เออแน่นอนลูกค้าหายแน่นอนนะคะพอเราทำไม่สม่ำเสมอนะคะทำเดี๋ยวทำเดี๋ยวหยุดเดี๋ยวทำเดี๋ยวหยุดนะคะเออการขายของเราเนี่ยมันก็จะเริ่ม เฮ้ยมันจะเปิดร้านปะวะ มึงจะขายปะวะเสื้อผ้ามึงจะตัดเปิดร้านตัดผมมึงจะตัดให้หรือเปล่าวะวันเนี้ยเออโทรไปถามอ๋อแม่ค้าปิดค่ะแม่ค้าหยุดค่ะ เขาก็ต้องไปหาที่อื่นถูกต้องไหมคะ พิมพ์บอกเลยนะคะว่าการตัดสินใจของลูกค้าลูกค้ามีร้านค้าเยอะแยะมากมายนะคะที่เขาจะต้องไป search หาทุกวันนี้ออนไลน์บอกได้เลยนะคะว่าแค่ กดรูปตรงรูปแว่นตาค่ะทุกคนที่เป็น รูปแว่นตาเนาะเออกดเข้าไปเสร็จปุ๊บเนี่ย search อะไรมันก็มีแล้วค่ะทุกคนยิ่งเราช้ายิ่งเราไม่สม่ำเสมอนะลูกค้าหายตายเรียบเลยนะตายเรียบเลยเราเนี่ยตายเรียบเลยนะคะเออเราเนี่ยตายเรียบเลยคือเราจะขาดลูกค้าเราจะลูกค้าเราจะหายไปเราก็จะไม่สั่งของกับเราเลยนะคะและนี่ก็เป็นสี่สาเหตุแล้วนะคะที่ทำให้เราขายไม่ได้นะมาฟังข้อที่ห้า ข้อที่ห้าเนี้ยนะคะการที่เรามีลูกค้ามาสม่ำเสมอแล้วนะคะถ้าเราทำได้เนาะสม่ำเสมอสม่ำเสมอแล้วเนี่ยนะคะพอมีฐานลูกค้าเยอะๆอ่ะ หนึ่งพัน คน สองพัน คน สามพัน คนนะคะแต่ถ้าเราไม่หาเพิ่ม ถ้าเราไม่หาเพิ่มนะคะถ้ามีลูกค้าอยู่แค่ สี่พัน ห้าพัน หรือว่าอยู่ร้อย สองร้อยอะไรอย่างเงี้ยทุกคนแล้วเราไม่หาเพิ่ม นะพอเราไม่หาเพิ่มแล้วเราจะมีลูกค้าอีกได้ยังไง นะคะเราจะมีลูกค้าอีกได้ยังไง พิมพ์จะบอกแบบนี้ค่ะทุกคนการที่เราจะขายสินค้าเนี่ยเนาะช่องทางเนี่ยมันมีหลายช่องทางมากๆนะคะในการที่เราจะเพิ่มลูกค้าเนี่ยเราในการที่เราจะหาลูกค้าเนี่ย นะคะมาซื้อของกับเราเนี่ยนะคะช่องทางมันมีเยอะมากๆเลยนะคะไม่ว่าจะเป็น YouTube Instagram นะคะเอ่อ TikTok นะคะ TikTok ก็ได้นะคะแล้วก็เอ่อ Facebook ยิงแอดเนี่ยนะคะเยอะมากๆเลยนะคะช่องทางนะคะในการ ขายสินค้านะคะทุกคนเลือกดูดีๆนะเลือกดูดีๆอ่ะถามว่าเอ้าแล้ว YouTube เราจะขายยังไงนะ YouTube เราจะขายยังไง โค้ชพิมพ์แนะนำให้เลย อยากรู้ไหมคะใครอยากรู้พิมพ์คำว่าอยากรู้มาสิ เออพิมพ์คำว่าอยากรู้มาสิทุกคน พี่แอนกินบักย่อมบ่ อยากรู้ไหมว่าขายทาง YouTube เนี่ยขายยังไง ของแถว ไม่มีใครอยากรู้เลยเหรอ <laughs> ดูกันเพลินเลยใช่ไหม ฮะดูกันเพลินเลยใช่ไหมคะ ไม่มีใครอยากรู้เลยเหรอว่าขายทาง YouTube นี่เขาขายกันยังไง มีใครอยากรู้ไหม อืมสร้างช่องสร้างเป็นหรือยัง สร้างเป็นหรือยัง สวยเก่งคมชัดลึกน้องพิมพ์บ้านเราเก่งๆจ้าอืมขอบคุณค่ะขอบคุณมากๆเลยนะคะอืมนะคะเออการที่เราจะเริ่มเก่งเนี่ยทุกคนมันไม่จำเป็นต้องแบบเฮ้ยต้องไปเตรียมตัวให้พร้อมต้องนู่นนั่นให้พร้อมต้องแบบฉันต้องสวยหน้าฉันต้องเป๊ะฉันต้องนู่นนี่นั่นนะไม่จำเป็นเนาะเออเพียงแค่ว่าใจเราเนี่ยพร้อมใจเราอยากจะทำจริงๆเนี่ยอยากจะออกมาแบ่งปันเนี่ย ทุกคนทำได้ทุกคนนะคะเออการที่เรากลับมากลับมาก่อนนะคะ การที่เราจะขาย ผ่านทาง YouTube นะใครก็สามารถเปิดช่อง YouTube ได้ นะคะเดี๋ยวโค้ชพิมพ์จะทำวิธีการสร้าง ช่อง YouTube ให้ นะคะเออติดตามเพจของโค้ชพิมพ์ไว้นะคะแล้วเดี๋ยวโค้ชพิมพ์จะอัดคลิปนะคะแล้วก็ลงให้นะคะการที่เราจะขายผ่าน YouTube ทุกคนบอกเลย ถ้าเราเริ่มมีตัวตนนะคะใน YouTube นะอาจจะเป็นอ่ะสมมุติว่าอ่ะโค้ชพิมพ์ยกตัวอย่างเนาะสมมุติว่า อ่ะพี่แอนนี่นะอ่ะขอยกตัวอย่างนะคะขออนุญาตเนาะโอเคพี่แอนนี่ขายกาแฟ ลดน้ำหนัก นะคะ อาจจะนะอาจจะทำช่องขึ้นมานะคะกาแฟเพื่อสุขภาพแล้วนะคะอาจจะทำแบบชงกินให้ความรู้ว่ากาแฟตัวนี้มีประโยชน์อะไรแล้วก็อาจจะ เอ่อบอกวิธีการดื่มกาแฟดื่มยังไง อย่างเงี้ยออกกำลังกายท่าไหนแล้วดื่มกาแฟไปด้วยท่าไหนยังไงอะไรอย่างเงี้ยเออก็ทำช่องขึ้นมานะคะอย่างพี่ทิพย์ก็ อาจจะทำช่องขึ้นมาเออพากิน อะไรอย่างเงี้ยค่ะเฮ้ยโค้ชพิมพ์แล้วมันจะขายได้ไงอ่ะเออแล้วมันจะขายได้ไงพอเรามีตัวตนใช่ไหมทุกคนพอเราสร้างตัวตนของเราแล้วเนี่ย เออ ลูกค้าเห็นปุ๊บอุ๊ยคนนี้ชอบกินว่ะ ไปตามไปดูซิว่าจะพาไปกินอะไรเออคนนี้ชอบออกกำลังกายว่ะ ไปซิเออตามไปซิจะออกกำลังกายท่าไหนจะไปทำตามเขา เออแบบนี้ค่ะทุกคน พอเขาเนี่ยรู้สึกว่าเอ้ยคนเนี้ยสามารถให้ความรู้เราได้คนเนี้ยสามารถที่จะพาเราไปกินแบบนี้ได้คนเนี้ยสามารถให้ความรู้แล้วน่าเชื่อถือได้ คำว่าน่าเชื่อถือ แล้วทุกอย่างง่ายเลยไหมคะ เออเราจะขายง่ายเลยไหมคะบอกเลยว่าเริ่มง่ายแล้วนะเริ่มง่ายแล้วพอมีคนติดตามพอมีคนรู้จักเราเยอะๆทุกคนอืม บางทีอ่ะเราอาจจะแบบว่าทำตัวออกมาไม่ได้ต้องสวยอ่ะแบบอาจจะโก๊ะโก๊ะอาจจะแบบ เอ่อทำอะไรแบบโก๊ะโก๊ะทำอะไรแบบอันนี้หน่อยเออมันก็เป็นจุดเด่นอีกอย่างหนึ่งเหมือนกันนะทุกคนไม่ใช่ว่าออกมาฉันต้องสวยนะกล้องฉันต้องเป๊ะฉันต้องนู่นนี่นั่นนะไม่จำเป็นเนาะอาจจะมีมุมที่แบบว่า บอกไปเลยอาจจะบอกอีสานอย่างแบบนี้เออแบบพี่นี่ก็ได้แบบเออบอกอีสานสวัสดีค่ะเออมื้อนี้เด้อสิพาไปกินบักย่อมที่อร่อยที่สุดนะเออกินแบบได้ละให้แซ่บนะคะจิ้มพริกเกลือหลายๆนะคะจิ้มพริกเกลือหลายๆนะคะเราก็ บอกแห้งๆแบบนี้นะคะ แบบนี้นะคะเด้อเราก็ยัดมันเข้าไปนะคะอืม ยำตรงยำให้มันแห้งๆนะคะแตกสวดสวดใส่ปากนะคะไล่แตกสวดสวดเลยอย่างสินะทุกคนโอเคปะเข้าใจไหมบ่เออ แบบนี้เลยทุกคน อืมถ้าอาจจะไปให้ไปกินไปอย่างสิมันจะเริ่มขายได้แล้วมันจะเริ่มรู้สึกว่าเฮ้ยคนเนี่ยน่าติดตาม เออนะพิมพ์เคยแบบว่าไปตามอ่าพี่พิมพ์อ่ะพี่พิมพ์พิมพ์พี่พายอ่ะเลยพิมพ์พี่พายอ่ะนะนั่นแหละไปตามติดตามเขาเขาก็พาไปกินไปนู่นนี่เออมันก็แสบก็ก็เราก็เว้าของเราแบบ เขาเอิ้นอย่างภาษาบ้านๆก็คือแบบว่าเว้าแบบ กระดาษเว้าจังซั่นละเออนั่นละฮู้กันเออแบบนั้นเลยก็คือคนจะมักแบบนั้นอ่ะเออก็ลองเบิ่งนะคะการขายผ่าน YouTube นะคะ อืมทุกคนห้าสาเหตุนะที่ทำให้ยอดขายเราไม่เกิดขึ้นแล้วก็ไม่ปังนะคะทุกคนนะอย่าอย่าทำแล้วก็เอาไปปรับใช้เอาไปปรับทำนะโปรไฟล์สำคัญมากๆเลยนะคะโปรไฟล์สำคัญกินให้ถูกกินให้ดีกินให้ถึง เออคำนี้เก็บแล้วก็จำไปใช้เลยนะคะเออแล้วก็เลิกที่จะก๊อปปี้ เออเลิกที่จะก๊อปปี้ได้แล้วนะคะเออคิดเองจินตนาการออกมาเองเรากินเรากินผลิตภัณฑ์อยู่แล้วอะ เราก็ต้องรู้อยู่แล้วว่าผลิตภัณฑ์ของเรามันดียังไง ใช่ไหมเออเราก็รู้อยู่แล้วว่าผลิตภัณฑ์ของเรามันดียังไงเรารู้อยู่แล้วว่า มัน อ่ามันแบบตอบโจทย์เราได้ยังไงใช่ไหมเราก็สามารถพูดได้อยู่แล้วนะคอลลาเจนนะคะกินสองซองนะคะก่อนนอนนะคะตื่นมานะคะสวยปิ๊งเลยค่ะอะไรอย่างเงี้ยเออก็ได้นะคะทุกคนมันเป็นอะไรที่เราเนี่ย กินทุกวันอยู่แล้วสรรพคุณเรารู้อยู่แล้วนะคะว่ามันดียังไงมันยังไงเราสามารถบอกได้บอกต่อได้อยู่แล้วถูกต้องไหมเออแต่ถ้าไม่กินไม่ใช้นะก็เหมือนพิมพ์กินมะยมเมื่อกี้ เออถ้าเกิดว่าไม่กินเข้าปากจะรู้ได้ไงว่ามันรสชาติมัน น้ำลายยังไงเออมันบอกทุกคนมันเปรี้ยวจิ้มพริกเกลือไปแล้วเนี่ย มันเผ็ดมันเค็มมันหวานมันจังได แม่นบ่ค่ะถูกต้องบ่เออถ้าเฮาบ่กินเฮาก็บ่รู้เลยว่ารสชาติมันจะอร่อยรสชาติมันจะแซ่บแค่ไหน นะคะเออโอเคไหมอย่าลืมนะโพสให้สม่ำเสมอหรือว่าใครก็แล้วแต่นะคะที่ออกมาทำเพจ branding ของตัวเองหรือว่าออกมาขายสินค้านะคะโพสต์นะคะสำคัญมากๆนะคะเราไม่จำเป็น ฟังดีๆนะเราไม่จำเป็นต้อง ขายเฉพาะสินค้าเท่านั้นที่อยู่ในเพจนะคะทุกคนไม่จำเป็นนะไม่จำเป็นต้องโพสต์เฉพาะสินค้า เพราะมันน่าเบื่อ จริงๆถ้าขายเฉพาะสินค้าเนี่ยโคตรน่าเบื่อเลยเปิดเข้ามาปุ๊บเนี่ยเจอแต่อุ๊ยขายสินค้าสินค้าสินค้า น่าเบื่อนะคะเจ็ดต่อสอง จำดีๆนะเจ็ดต่อสองคืออะไร เออเจ็ดก็คือโพสต์ สองก็คือรีวิว นะคะในเพจของเราต้องมีนะคะรีวิวต้องมี นะคะโพสต์เจ็ดโพสต์นะคะเออถ้าเพจร้างก็จบ บอกแค่นี้เลยนะคะขายไม่ได้แน่นอนนะเพราะไม่มีความน่าเชื่อถือนั่นเอง นะคะโอเคไหม เออ นั่นแหละค่ะทุกคนก็ลองไปปรับใช้ดูนะ เผื่อมันจะเป็นประโยชน์แล้วก็แต่ที่โค้ชพิมพ์ทำนะทุกคนพิมพ์บอกเลยว่าพอโปรไฟล์เราดีขึ้น พอเพจเราน่าเชื่อถือขึ้น ยอดขายมันก็มานะคะยอดขายมันก็มานะคะ ปิดตุ้มตามตุ้มตามกันเลยทีเดียวนะคะ บอกเลยนะคะ เออออเดอร์ต่อวันก็ไม่น้อยเลยทีเดียวนะคะ ไม่น้อยเลยทีเดียวนะคะ เออ ก็ลองทำนะคะ น่าเบื่อหรือเบื่อหน้า <laughs> เออ นะคะ เออ ก็ลองเอาไปใช้ดูนะคะ ทุกคน โอเค มีใครจะถามคำถามอะไรโค้ชพิมพ์ไหม มีใครจะถามอะไรโค้ชพิมพ์ไหมคะ เดี๋ยวโค้ชพิมพ์ อ่า ให้คำแนะนำ หรือว่าใครอยากได้ตรงไหนบ้างไหม เออ มีใครอยากได้ตรงไหนบ้างไหม เทคนิควิธีการต่างๆนะคะ โค้ชพิมพ์อ่ะจะเอามาแบ่งปันอยู่แล้วเนาะ เออ เอามาแบ่งปันให้อยู่แล้วในเพจนี้แหละ เดี๋ยวก็ เอ่อ โค้ชพิมพ์จะเอามาลงให้นะคะ ก็คือทำให้ตลอดอยู่แล้วนะคะ ใครที่เข้ามาดูนะคะ ไลฟ์สดไลฟ์นี้นะคะ อ่ะ ครั้งแรกบอกว่าจะลบนะคะ ดูแล้วจะลบ เอ่อ พูดแล้วจะลบเนาะ แต่นะคะ พิเศษนะคะ พิเศษนะคะ ให้ไปเลยนะคะ ก็คือโค้ชพิมพ์จะเอาไว้ให้กับใครนะคะ ที่ อ่า มาดูนะคะ มาดูเลยนะคะ มีช่องทาง YouTube ให้ติดตามไหมครับ มีค่ะ เดี๋ยวโค้ชพิมพ์จะทิ้งลิงก์นะคะ ไว้ใต้ลิงก์นี้ได้เลยนะคะ เออ ช่อง ช่องของโค้ชพิมพ์นะคะ ก็จะเป็น PIMEE Official นะคะ ไปติดตามกันได้เลยนะคะ ก็จะมีนะคะวิธีการนะคะต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการโหลดฟอนต์นะคะ โหลดฟอนต์เพื่ออะไรคะ เพื่อแต่งรูปภาพให้สวยงามมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะคะ แล้วก็มีวิธีการนะคะ ตั้งข้อความเป็นอัตโนมัติอะไรแบบนี้ค่ะ เวลาที่ลูกค้าทักมาปุ๊บเราตอบเขายังไง ตอบเขาเร็วแค่ไหนอะไรแบบนี้นะคะ แล้วก็มีเทคนิควิธีการต่างๆนะคะ เออ อ่า ห้าเทคนิค เอ่อ สิบเทคนิค เจ็ดเทคนิคอะไรแบบนี้ค่ะ มาบอกกับทุกๆคนนะคะ เดี๋ยว โค้ชพิมพ์นะคะ จะทิ้งลิงก์นะคะ ไว้ใต้โพสต์นี้เลย ใต้ ไลฟ์สดนี้เลยนะคะ โอเคนะคะ สำหรับใครที่ยังไม่ได้กดติดตามเพจของโค้ชพิมพ์นะคะ ก็สามารถกดติดตามไว้ได้เลยนะคะ จะได้ไม่พลาดนะคะ เทคนิควิธีการต่างๆนะคะ โอเคค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ คิดถึงทุกคนนะคะ รักทุกคนห่วงใยทุกคนที่สุดเลยนะคะ การทำธุรกิจออนไลน์นะคะ ไม่ได้ยากอย่างที่เราคิดนะคะ ขอแค่เรามีโค้ชมีครูคอยให้คำแนะนำให้คำปรึกษานะคะ เออ รับรองนะคะว่าคุณนะคะจะไม่หยุดอยู่กับที่อย่างแน่นอน คุณต้องเดินและกระโดดไปก้าวไปข้างหน้าอย่างรวดเร็วกับธุรกิจออนไลน์ สำหรับวันนี้นะคะ ฝันดีราตรีสวัสดิ์นะคะทุกคนนะคะ เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย แล้วเจอกันใหม่ในไลฟ์สดหน้านะคะ